อ่าสวัสดีครับอันนี้เป็น อี พี แรกของผมนะฮะที่ ลง YouTube ก็จะมาคุยกันเรื่องไก่ไข่เผื่อใครจะมีแนวทางเลี้ยงไก่ไข่ดีไหม เลี้ยงไก่ไข่สะดวกสบายไหม เดี๋ยว อี พี แรกเราก็จะมาแนะนำ โรงเรือน ขนาดนี้โครงสร้างประมาณกี่บาทกรงตับประมาณเท่าไหร่ใครเผื่อใครอยากเลี้ยงแบบกรงตับ หรือถ้าใครอยากเลี้ยงแบบปล่อยเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำ การเลี้ยงไก่แบบกรงตับก็ดีข้อดีก็คือ เก็บไข่สบายครับนี่ฮะ เก็บไข่สะดวกสบาย นี่ฮะ แล้วก็ระบบน้ำ ง่าย ต่อการจัดการฮะ มูลไก่แยกสามารถขายได้ นี่ฮะสะดวกสบาย นี่ฮะมูลไก่สามารถแยกขายได้ แล้วก็ การดูแลก็ไม่ยากฮะให้อาหารเช้าเย็น อ่ะเดี๋ยวผมคุยเรื่องต้นทุนเลย ต้นทุนของผมก็โรงเรือนผมโรงเรือนนี้ ขนาดหกคูณสิบสองครับแล้วก่อนอื่นเลยผมมีสองโรงเรือนนะฮะโรงเรือนนู้นโรงเรือนเล็ก บรรจุไก่ได้เกือบสามร้อยตัว โรงเรือนนี้หกร้อยกว่าตัวเฉลี่ยก็ประมาณพันตัว โรงเรือนผมก็สร้างประมาณ จ้างช่างสามหมื่นบาทแล้วก็ซื้อของก็จะตู่ประมาณ แสนต้นๆแสนกลางๆเนี่ยฮะต้นทุนในสมุด แล้วก็กรงตับ กรงตับก็ราคาอยู่ประมาณแปด แปดหมื่นกว่าบาท ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถาม inbox เข้ามาหรือ ทักไปที่เพจที่เจี๊ยบฟาร์มนะฮะ เนี่ยฮะผมตับมาติดตั้งให้พร้อมถึงบ้านครับเราไม่ต้องเตรียมแค่สถานที่อย่างเดียว แล้วไก่ไก่ก็ ตัวละสองร้อยบาท เนี่ยฮะ เฉลี่ยเฉลี่ยกลางฮะตอนนี้ น่าจะราคาประมาณสองร้อย ร้อยเก้าสิบประมาณนี้ฮะ ก็ ผมสั่งมาจากเชื่อมั่นฟาร์มฮะ หรือใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามผมได้ ก็จะเป็นคลิปเร็วๆนะครับ ผมมาทำคลิปเพื่อแนะนำแนวทางเกษตรกรเหมือนกัน เกษตรกรรายย่อยครับ นี่ฮะ ผมก็จะเป็นฟาร์มขนาดย่อยอย่างนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆถ้าไม่คิดพัดลมตัวละสองพันสามพัน แล้วก็เราลงไก่เนี่ยเราก็ต้องมีอาหารไว้สำรองแล้วหนึ่งเดือน สมมุติว่าเราเลี้ยงไก่สามร้อยตัว ให้กินอาหารมาหนึ่งกรัมเนี่ย หนึ่งกรัมก็วันละหนึ่งกระสอบตีไปเลยให้อาหารมาหนึ่งกระสอบ เราก็ต้องมีเฉลี่ยไว้ สามสิบกระสอบกว่าจะไข่ฮะ มันมีต้นทุนสูงนิดนึงสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะฮะ เนี่ย ผมเริ่มจากเลี้ยงยี่สิบตัว แล้วก็ตอนนี้ก็สู่พันตัวอนาคตไม่รู้ฮะเก็บเงินไปเรื่อยๆมีเงินก็อยากจะลงเพิ่มไปสักสองพันสามพันสี่พัน แล้วก็จะมีพวกยาวิตามิน ก็ผมก็จำหน่ายฮะใครไก่ไม่ไข่ไก่ป่วยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมก็จะ แปะ แปะลิงก์หรือ แปะช่องติดตามไว้ท้ายคลิป เป็นคลิปเรียวๆก็พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ไก่ไข่ของเรา ใครสนใจแนวทางการเลี้ยงไก่ก็ อย่าลืมกดติดตาม ไว้นะเดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่อยๆหรือ inbox มาสอบถามมาได้วิตามินผมก็มีจำหน่าย และแนะนำไก่ป่วย และเลี้ยงแบบโรงเรือนเปิดนี่ ข้อเสียก็จะมีช่วงอากาศร้อนฮะดูแลยาก อากาศร้อนไก่สามารถตายง่ายฮะ ก็จะมีพัดลมช่วย จะมีพัดลมช่วยแล้วก็จะมีสปริงเกอร์บนหลังคา นี่ครับพัดลมก็จะประมาณนี้เปิดสายไปครับ มีสปริงเกอร์บนหลังคานะฮะ เราก็เก็บไข่ทุกวันช่วงเช้าเย็น นี่ฮะ มีสองช่อง อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนตรงตับก็จะมีแบบตัวเดียวใส่สองตัวใส่สามตัว อันนี้จริงๆก็ใส่สามนะครับผมลดเหลือสอง ตัวนี้ ใครสนใจก็ แนวทางการเลี้ยงก็ทักมาสอบถามผมได้นะหรือ สนใจ ไก่ไข่ก็ทักมากรงตับก็ทักมาหรืออยากเลี้ยง แต่แนะนำว่าคนที่อยากเลี้ยงแนะนำหาประสบการณ์ก่อนฮะ ประสบการณ์ศึกษาผมดูจาก YouTube ช่องทาง TikTok Facebook ทักหาคนที่เลี้ยงก่อนฮะจะดีมากจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้น ผมจับผลัดจับผลูมาเลี้ยงยังไงไม่รู้ไก่ไข่เนี่ย แต่ก็ไม่ยากฮะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามมาได้ แต่คือว่าต้นทุนมันจะสูงนิดนึง คือว่าเหมือนว่า เราเราแต่โรงเรือนเนี่ยเราคิดไปเลยเรา ทำไปลงทุนไปแสนกว่าบาท โรงเรือนนี้จะอยู่กับเราสิบปียี่สิบปีก็ได้ฮะอันนี้คือทุนนี้คือว่าเป็นทุนของเราไปเลยเมื่อเราเลือกเลี้ยงไก่ อันนี้ก็ทำเป็นอย่างอื่นได้ฮะโรงเรือนนี้ก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้แต่กรงตับนี้จะอยู่ให้เราประมาณสามสี่รุ่นนะ รุ่นหนึ่งก็สองปีไก่ อย่างต่ำปีเจ็ดส่วนมาก โอเคครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมาแนะนำเรื่อง การดูแลไก่ยังไง ให้ไข่ หรือ การขายไข่ยังไง ให้มีตลาดรองรับ โอเคครับผม ใครจะสนใจช่องทางติดต่อก็ ดู ลิงก์ที่ท้ายคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยฮะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยฮะเป็นคลิปเรียวๆนี่ฮะ